SUPERCHART
อันดับที่ แปด สิให้เอาหยังไปยินดี ดิว วิทวัฒน์
สิให้เอาหยังไปยินดีก็มีแต่น้ำตา
สิให้เอาหยังไปยินดีซิงเกิลล่าสุดจากอินดี้หนุ่มอุดรเสียงดี
หูบอว่ายังฮักเจ้าหลาย
ดิววิทวัฒน์ จากสังกัดฮักยิ้มมิวสิก
ยังขึ้นฮอดอยากกอดเจ้าไว้
ที่ยิ่งฟังยิ่งอินยิ่งฟังยิ่งเพราะ
เบิดชีวิตอ้ายก็ให้เจ้าได้เด้อลา
ทั้งเนื้อหาทำนองเสียงร้องลงตัวไปหมด ส่งให้ซิงเกิลนี้เข้าไปยืนอยู่ในชาร์ตสิบ
บุญพลาสองเฮา
อันดับเพลงดังเก้าสิบลูกทุ่งรักไทย
ต่างกันย้อนว่าฝันกลายเป็นของเขา
อันดับที่แปดเรียบร้อยแล้วค่ะ
สวัสดีครับ ดิว วิทวัฒน์จากค่ายเพลงฮักยิ้มมิวสิกนะครับผมตอนนี้ก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆเลยที่เพลงสิให้เอาหยังไปยินดีซิงเกิลล่าสุดของดิว วิทวัฒน์นะครับติดในชาร์ตสิบอันดับเพลงดัง เก้าสิบ ลูกทุ่งรักไทยนะครับผมดิวก็ขอขอบคุณไปยังค่ายเพลงฮักยิ้มมิวสิกนะครับขอบคุณแบมแบมเจ้าของค่ายขอบคุณทีมงานทุกคนที่มีส่วนร่วมในงานชิ้นนี้ด้วยแล้วก็ ขอขอบคุณ เอฟ เอ็ม เก้าสิบ ลูกทุ่งรักไทยนะครับและที่ขาดไม่ได้คือต้องขอบคุณแฟนเพลงทุกท่านด้วยนะครับที่ติดตามผลงานของดิว วิทวัฒน์นะครับในเร็วๆนี้ดิวก็จะมีผลงานเพลงเร็วให้ฟังนะครับเป็นเพลงเร็วน่ารักน่ารักนะครับฝากติดตามผลงานของดิว วิทวัฒน์ด้วยนะครับแล้วก็ ฝากติดตามพวกเราฮักยิ้มมิวสิกนะครับได้ที่ ฮักยิ้มมิวสิกในชุในทุกช่องทางโซเชียลเลยนะครับผมฝากด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณครับ
ติดตามความเคลื่อนไหวอันดับเพลงได้ที่ เอฟ เอ็ม เก้าสิบ ลูกทุ่งรักไทย